นี่ดูคนดูมันแย่งกันเลยอ่ะ ด้าพาทัวร์ Channel สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะน้องไอด้าจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูปลาดุกของน้องไอด้าน้องไอด้าเลี้ยงไว้แล้วนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราไป ที่น้องไอด้าชวนเพื่อนๆมาวันนี้ก็คือนี่นะคะจะมาให้อาหารปลาเดี๋ยวเราจะลองเอานิ้วเขี่ยดูเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ นี่เดี๋ยวคอยดูนะคะอุ้ยนี่มันมาแล้วมันมาแล้ว นี่ทุกคนดูนี่ค่ะเห็นปลาไหมคะนี่เดี๋ยวเราจะลองให้มันนะคะ นี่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 ไหมทุกคนมาเต็มเลยมาเต็มเลย นี่อู้อู้เห็นชัดเจนมากเลยค่ะทุกคนนี่นี่นี่ นี่ทุกคนมันแย่งกันเยอะมาก นี่ยังตัวเล็กเลยเลย นี่ทุกคนให้ตรงนี้มาเนาะเนี่ยเราให้มันเป็นกลุ่มเลยเนี่ย เยอะมากเยอะไหมคะทุกคนนี่ตอนนี้มันตัวเล็กอยู่แต่ถ้าแบบว่า มันตัวใหญ่เราจะย้ายไปหยอบบ่อใหญ่นะคะแต่ตอนนี้มันตัวเล็กนะไอด้าก็เลยเอาไว้บ่อเล็กนะคะ นี่ นี่นะคะทุกคนน้องไอด้าก็เลยไว้บ่อเล็กแต่ถ้ามันตัวใหญ่เดี๋ยวน้องไอด้าจะไว้ในบ่อใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไอด้าทำคลิปให้เพื่อนๆดูเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวน้องไอด้าจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูแต่ อี พี นี้ปลายังตัวเล็กอยู่นะคะแต่ อี พี ต่อไปปลาจะตัวใหญ่ขึ้นเดี๋ยวน้องไอด้าจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะใครถ้าแบบว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปของน้องไอด้าภาคเลยนะเนี่ย นี่ ผมค่ะดูนี่ปลาค่ะเห็นไหมเยอะไหม นี่ นี่เอาให้ต่อ นี่ดูเกินดูมันแย่งกันเลยอ่ะ
ให้อาหารปลาลูก
ค่ะนี่เดี๋ยวคนดูนี่นะคะเอามาเริ่มหายแล้ว
ปลาอะไรลูก
ปลาดุกค่ะ นี่ตอนนี้ ยังตัวเล็กอยู่เลยนะคะ
เดี๋ยวให้โตอีกหน่อยเราย้ายบ่อลูก
นี่ ค่ะตอนเดี๋ยวน้องไอด้าจะทำชีวิตเพื่อนๆดูเยอะๆเลยกดติดตามน้องไอด้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ นี่มันเฮ้ มันเยอะมากเลยเนาะทุกคนเนาะ มันยังอยู่ใต้น้ำเยอะอยู่เลย ไปซื้อมาเฮ้ เฮ้ มันแย่งกันเลย นี่
ให้ทางนู้นบ้างลูก
โอ้ตรงนี้เหรอคะ
อืม
ไม่ต้องให้อาหารเยอะนะคะเดี๋ยวน้ำมันจะเน่า นี่แล้วก็ให้น้อยๆไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าเขาจะอิ่มเอานะคะ <laughs> นี่เราก็ให้ข้างในด้วยนะ <laughs> นี่ นี่ทุกคนเห็นไหมคะ มีอาหารนะคะ นี่ทุกคนท่านไหนเราให้ไปก่อน นี่ปลายังไม่อิ่มเลยเหรอ นี่ทุกคนเราจะกิน นี่ เดี๋ยวไว้คราวหน้าน้องไอด้าจะหาคลิปสนุกสนุกและดีๆมาให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไอด้าทำคลิปต่อๆไปนะคะบ๊ายบาย